เวลาที่เราพูดถึงเว็บไซต์ขององค์กร ภาพแรกที่หลายคนนึกถึง อาจจะเป็นแค่ค่าใช้จ่ายที่ยังไงก็ต้องมี หรืออาจจะมองว่าเป็นแค่หน้าร้านดิจิทัลสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองนั้นกันดูนะครับ มาดูกันว่าเว็บไซต์สำหรับนักลงทุนสัมพันธ์ หรือที่เขาเรียกกันว่า IR Website เนี่ยมันจะกลายเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ แล้วก็เป็นสะพานที่สำคัญมากๆที่เชื่อมองค์กรเข้ากับนักลงทุนได้ยังไง มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เคยลองถามตัวเองกันไหมว่า เว็บไซต์ขององค์กรที่เรามีอยู่เนี่ย มันกำลังทำให้เงินรั่วไหลโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า เพราะว่าหลายครั้งเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายแฝงในการจัดการเนี่ย มันสูงกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลย แล้วนี่แหละครับคือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ในส่วนแรกเลยเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมเว็บไซต์นักลงทุนสัมพันธ์ ถึงมีความหมายที่ลึกซึ้ง มากกว่าการเป็นแค่หน้าตาขององค์กรบนโลกออนไลน์ครับ เพราะว่าสิ่งนี้คือเครื่องมือสื่อสารกับนักลงทุนที่ทรงพลังอย่างแท้จริงเลยครับ ข้อมูลทุกอย่างที่ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์นั้น มีผลโดยตรงกับความเชื่อมั่นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันส่งผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนทั่วโลกเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นเว็บไซต์ IR คืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันคือช่องทางหลักเลยที่บริษัทจดทะเบียน ใช้ในการให้ข้อมูลที่ต้องครบถ้วน ถูกต้อง แล้วก็ทันต่อเวลา กับใครบ้าง ก็มีทั้งนักลงทุน ผู้ถือหุ้น แล้วก็นักวิเคราะห์ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการสร้างความโปร่งใส แล้วก็ความไว้วางใจ ซึ่งแน่นอนว่ามันแตกต่างจากเว็บไซต์การตลาดทั่วไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ เอาละครับ พอเข้าใจภาพรวมแล้ว ทีนี้เรามาดูปัญหาที่มันซ่อนอยู่กันบ้างดีกว่า เป็นปัญหาที่องค์กรส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปนะครับ เวลาที่อยากจะสร้างเว็บไซต์ประเภทนี้ขึ้นมา วิธีการทำงานแบบเดิมๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เลยนะ ก็คือการแยกส่วนกันทำทีม IT ก็ไปดูแลเรื่องระบบ เอเจนซี่ก็ไปดูแลเรื่องดีไซน์ ส่วนทีม IR ที่อยู่ภายในองค์กรก็ต้องมาดูแลเรื่องเนื้อหา แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไรล่ะครับ ก็คือความล่าช้า ความซ้ำซ้อนในการทำงาน ต้นทุนที่สูงขึ้น และที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือความเสี่ยงในการสื่อสารที่อาจจะผิดพลาดได้ เพราะว่าแต่ละทีมไม่ได้ทำงานประสานกันอย่างแท้จริงนั่นเอง พอเราเห็นปัญหาแล้วทางออกคืออะไรคำตอบก็คือการบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกันครับทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ครบวงจร นี่แหละครับ คือโมเดลที่เรียกว่า One Stop Service หรือบริการแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียว ข้อหนึ่งเลย คือต้องมีกลยุทธ์ด้าน IR ที่เชี่ยวชาญ คอยวางแผนเนื้อหาและการสื่อสารทั้งหมด 2 ก็คือการออกแบบที่ผสมข้อมูลเข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ต้องทำให้ข้อมูลที่ซับซ้อนดูเข้าใจง่ายขึ้น และ 3 ครับ คือเทคโนโลยีที่รวมเป็นหนึ่งเดียว มีระบบหลังบ้านที่ใช้งานง่าย อัปเดตข้อมูลได้สะดวกและก็รวดเร็ว แล้วผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจากการเปลี่ยนมาใช้โมเดลนี้คืออะไร มาดูประโยชน์ทางธุรกิจที่จับต้องได้กันเลยดีกว่าครับ ตัวเลขนี้ทรงพลังมากเลยนะครับ 40%นี่คือต้นทุนที่อาจจะลดลงได้เลยจากการกำจัดงานที่ซ้ำซ้อนออกไป ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า การที่เราไม่ต้องจ้าง 3 ทีมแยกกัน แต่รวมทุกอย่างไว้ที่เดียว จะช่วยประหยัดงบประมาณไปได้มหาศาลขนาดไหน จะเห็นภาพความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยครับ ระหว่างต้นทุนของการจ้างทีมแบบแยกส่วน กับการใช้บริการแบบครบวงจร การลดค่าใช้จ่ายที่ซ้ำซ้อนลงไปได้ขนาดนี้เนี่ยถือเป็นข้อได้เปรียบทางการเงินที่ชัดเจนมากๆเลย แต่ว่าประโยชน์มันไม่ได้มีแค่เรื่องการประหยัดเงินอย่างเดียวนะครับ ยังรวมไปถึงการบริหารทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การสื่อสารกับนักลงทุนก็จะดูเป็นระบบและก็เป็นมืออาชีพมากขึ้น ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กรให้ดูโปร่งใส และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างความไว้วางใจกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในระยะยาวนั่นเองครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ ซึ่งจะกลับมาที่แนวคิดหลักที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้เลย จุดที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ เว็บไซต์ IR เนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าตาขององค์กรนะครับ แต่มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างองค์กรกับนักลงทุน เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้การสื่อสารข้อมูลทั้งหมด ไหลเวียนไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ แล้วสะพานที่เชื่อมองค์กรต่างๆ กับนักลงทุนในตอนนี้ มันแข็งแรงเพียงพอแล้วหรือยังครับ